ร้านขายมันฝรั่งและหัวหอมมาซื้อมันฝรั่ง
ก็จะ
2 กิโลดูสิมันฝรั่งหัวใหญ่และสดมากกิโลละแค่
ดู ขาย
20 ลีลาหรือว่า 16 บาทเท่านั้นถูกมากเวอร์ถูกจนรู้สึกสงสารคนปลูกเลยอะก็หัวหอมด้วย
ถูก ถูก แล้ว
1 กิโลราคา
รา
20 ลีลาหรือว่า 16 บาทเหมือนกัน
หัว
หอมแดงก็เอาด้วย 1 ถุงละ
ถุง
40 ลีลาหรือว่า 31 บาทรวม
รวม
3 อย่างจ่ายไป 100 ลีลาหรือว่า 78 บาทระเบียบรถเข็นแป๊บเอาไข่ขึ้นมาไว้ด้านบนก่อนตรงข้ามกับร้านขายมันฝรั่งก็คือร้านขายแครอทกล้วยชอบมาซื้อประจำพ่อค้าขายถุงละ
จัด ตรง อีก
1 กิโลราคา
รา
30 ลีลาหรือว่า 23 บาทค้าน่ารักมาก
พอ
เจอทีไรก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดไปร้านผักใบเขียววันนี้มีพ่อค้าแค่
ต่อ วัน
2 คนเพราะว่าน้องพ่อค้าอีกคนตอนนี้ไปเป็นทหารแล้ว 6 เดือนน้องถึงจะกลับมา
เพราะ อีก
บานาน่าแอบเศร้าเอาปวยเล็กมาให้พี่ก่อน
งั้นก็
1 กิโลจ้า
ว้าว
ในที่สุดหัวโคลาบี้ก็มีมาขายแล้ว
หัว
มี 2 สีและสีเขียวกับสีม่วงจะซื้อไปตำส้มตำแทนมะละกอราคาก็แรงมากเลยอะหัวละตั้ง
มี ว่าจะ แต่ หัว
70 ลีลาหรือว่า 55 บาทน้องพ่อค้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลดให้พี่กล้วยเลย
หนอง เดี๋ยว
2 หัวคิดไป 130 ลีลาก็พอละ โอเค จัดไปงั้นพี่ก็จะเอาอย่างละสีไปแหละสีเขียวกับสีม่วง
งั้น
รับไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยนให้อะฟู แล้วก็ผักสลัด 1 หัวละ
หัว
30 ลีลาหรือว่า 23 บาทต้นหอมด้วย
ต้น
2 มัดราคาไม่ได้ลืมถามใบโหระพา
จำ ใบ
1 มัด 30 ลีลาหรือว่า 23 บาท มันมีป้ายบอกราคาพอดี
มัน งุย
วันนี้พ่อค้าแถมแรดิตให้พี่กล้วยด้วยรวมผักทุกอย่างที่ซื้อคือราคา
รวม ก็
300 ลีลาหรือว่า
หรือ
234 บาทแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่มาอุดหนุนใหม่กล้วยก็จะมาซื้อพริกหยวกยาวที่ร้านเนี้ยมันสดอวบดีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มค่ะพ่อค้าอย่างละครึ่งกิโลค่ะ
ไป แล้วก็ เอา เอา
แล้วก็พริกหยวกสีแดงด้วยลูกใหญ่ที่สุด
เอา
2 ลูกลูกนี้แล้วก็ลูกนั้นด้วยค่ะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
เอา ค่ะ
รวมซื้อพริก 3 อย่างจ่ายไปอยู่ที่ 75 ลีลาหรือว่า
70
56 บาทตอนนี้รถเข็นแน่นมากที่จะให้ยัดพริกหยวกเลยไว้แบบเนี้ยก็แล้วกัน
ตอน ไม่มี ห้อย
และร้านสุดท้ายคือร้านขายผลไม้ร้านนี้ตั้งใจว่าจะมาซื้อแอปเปิลไป
ก็ ไว้
1 กิโลไว้ไปใส่สลัดก็เอาไปบ่มลูกพร้าวตามป้ายบอกว่าเป็นแอปเปิลฟูจิราคากิโลละ
เอา แล้ว รา
50 ลีลาหรือว่า 39 บาทโอเคซื้อของเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้
โอ โอ้ย
รถเข็นเต็มแน่นเอียดเดินลากมาจนปวดแขนเลยอะอาริฟจังคือข้อเสียของการมาจ่ายตลาดคนเดียวบานาน่าเหนื่อยมากเลยนะลากรถเข็นเข้ามาในบ้านแล้วบานาน่าก็ต้องเอาผักทุกอย่างออกมาวางที่เคาน์เตอร์ครัวเอามาเรียงโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งว่าบานาน่าจ่ายตังค์ซื้อของทุกอย่างเนี้ยมาในราคา
คิดถึง นี่ก็ ฮ่า พ บัด เพื่อ ว่า มา
1,846 ลีลาหรือว่า
หรือ
1,440 บาทไทยซึ่งเราตั้งใจจะกินผักให้หมดใน
ซึ่ง
2 อาทิตย์แล้วค่อยไปซื้อใหม่ส่วนเนื้อสัตว์จะไปซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมีขายตลอดในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเงินที่เหลือกลับมาในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บานาน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้ว ส่วน เพราะ นี่ก็ ไว้ วัน บ๊ายบายค่ะ